วันฮาโลวีนใกล้จะถึงอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ Pattie September จะพาทุกคนมาแต่งตัวน้องบลายในธีมฮาโลวีน ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องแนะนำก่อนว่าเราได้รับเกียรติจากน้องบลายจาก Pattie September Model มาทั้ง สาม คนเลยค่ะ น่ารักไหมคะ และชุดทั้งหมดนี้นะคะที่จะได้ใส่ก็มาจาก Patia Luxury Doll ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดสำหรับฮาโลวีนค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มแต่งตัวกันที่น้องคนแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดในธีมแม่มด ตอนแรกเราจะต้องใส่ตัวเสื้อก่อนค่ะ ด้านหลังจะมีกระดุมแป๊ก ใส่ง่ายมากนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มใส่ตัวกระโปรงลงไปได้เลยค่ะ ตัวกระโปรงนะคะจะเป็นกระโปรงบาน ด้านหลังเป็นโบ มีการปักน้องแมงมุมค่ะ เป็นเลื่อมนะคะ และมุก เป็นงานแฮนด์เมดทั้งชิ้นเลยค่ะ เราเริ่มใส่จากด้านล่างได้เลยนะคะ เสร็จแล้วแปะกระดุมแป๊กที่ด้านหลังได้เลยนะคะ หลังจากติดกระดุมแปะแล้ว เราก็กลับนะคะ เพื่อที่จะใส่ซับในตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวซับในเองทำจากผ้าตะข่ายนะคะ แล้วติดกับตะขอ เราใส่ง่ายมากเลย พลิกแล้วติดตะขอก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยพลิกเอาตะขอไปไว้ด้านหลัง ตีให้ฟูค่ะ เพื่อให้กระโปรงชั้นนอกเนี่ยฟู จริงๆแล้วตัวซับในตะข่ายด้านในสามารถใส่เป็นกระโปรงบัลเล่ได้ต่างหากนะคะ นี่เป็นข้อดีของชุดจากทาง Patia Luxury Doll ค่ะ เสร็จแล้วหันด้านหลังมานะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่ตัวเสื้อคลุมได้ง่ายขึ้น เสื้อคลุมจะสามารถวัดได้จากสอดเข้าไปด้านหลังมันจะพอดีกับการค้ำอยู่ตรงโบเลยค่ะ หันหน้ากลับมาเพื่อติดตะขอนะคะ ทางร้านทำให้ใส่ง่ายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วจัดทรงให้ดี เพื่อเตรียมตัวที่จะใส่ตัวหมวกลงไปนะคะ หมวกแม่มดเนี่ยทำมาให้พอดีกับทรงหัวเลย เวลาใส่แล้วให้กดลงไปนิดนึงค่ะ ส่วนยอดของหมวกนะคะ สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลย ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดเลยค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นน้องคนที่สอง เราจะมาใส่ชุดในธีมวันฮาโลวีนเช่นกัน แต่ตัวนี้เป็นธีมของกระต่ายค่ะ ทำมาสองตัว หูสั้นและหูยาว ตัวนี้จะมีเดรส นี่ค่ะ เป็นเดรสสายเดี่ยวนะคะ ทำจากผ้าตะข่ายแต่ว่าด้านในเนี่ยทำเป็นทรงให้แล้วสามารถติดกระดุมแป๊กด้านหลังได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เวลาใส่สวมแขนเสร็จแล้ว ติดกระดุมได้เลย หลังจากนั้นจัดทรงให้เรียบร้อย ตามด้วยการใส่เสื้อคลุมค่ะ ใส่ง่ายมากเลยค่ะ คลุมเสร็จแล้วติดตะขอได้เลย หลังจากนั้นนะคะ จัดทรงให้ดี จับผมให้ดี แล้วตามด้วยการใส่หมวกค่ะ หมวกของชุดนี้นะคะ ทำเป็นหมวกครอบ คล้ายๆหมวกของหนูน้อยหมวกแดง หรือหมวกกันน็อกประมาณนั้นค่ะ พอเราสวมลงไปนะคะ เราจะใช้ยางยืดที่ทำเป็นที่คล้อง คล้องกับกระดุมค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลย กดหน้าหมวกลงมาให้ต่ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่หูกระต่ายด้านหลัง จะดูตั้งขึ้นและสวยขึ้นค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นน้องคนที่สาม ใส่แบบเดียวกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ใส่ชุดเดรสด้านในเป็นอย่างแรก ชุดเดรสตัวนี้นะคะ เป็นผ้าตะข่าย ติดด้วยเลื่อมค่ะ ชุดนี้จะมีความแวววาวเป็นประกาย เวลาเราใส่ถ่ายรูปเวลากลางคืน โดนแสงไฟนิดนึงเนี่ย จะทำให้ชุดดูสวยขึ้น เป็นชุดฮาโลวีนที่ดู luxury นะคะ หลังจากติดกระดุมแล้วจัดทรงให้ดี แล้วตามด้วยเสื้อคลุมค่ะ ตัวเสื้อคลุมเนี่ยมีทั้งปักใยแมงมุม แล้วก็ปักเลื่อมเป็นรูปแมงมุม ดู luxury มาก บอกเลยค่ะว่าเป็นคอลเลกชันพิเศษจริงๆ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่หมวก สังเกตตรงผ้าที่ทำหมวกเห็นไหมคะ จะมีความระยิบระยับเป็นประกายเป็นผ้าชนิดพิเศษค่ะ บอกแล้วไงคะว่าคราวนี้ไม่ใช่ผ้าดำธรรมดานะคะ แต่มีความเป็น glitter เป็นคอลเลกชันที่พิเศษจริงๆค่ะ หลังจากคล้องสายยางยืดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดันสายไปใต้คางน้องได้เลย กดหน้าของหมวกเล็กน้อย หมวกจะสวยขึ้นค่ะ และต่อไปนะคะ เราไปดูพรีวิวกันได้เลยค่ะ มาดูซิว่าจะน่ารักขนาดไหน เอาละค่ะ มาถึงท้ายคลิปแล้ว ถ้าใครสนใจที่จะสั่งบลายหรือว่าสั่งซื้อชุดบลายก็ลองทักไปที่ Facebook Pattie September ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook Pattie September